สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน ที่มีใจมักการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ เช้าวันนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าครับ ออกหมายครับต่อนก มาตามคู่อ่างครับ ตัวนี้เสียงกลางคู่อ่าง อยู่ในโดดนี่ละมือนะผมมาต่อเอานกมาฝึก มีสามสี่คำสี่คำเสียงม่วนม่วน บ่เจ้าว่าสิลงหรือบ่ลงแล้วครับเด้อ นกฝึกตัวใหม่ผมครับสิเอามาลงมื้อนี้ก็ได้ บักมิดแท้ครับจะเอาลงนี่ครับนี่ บรรยากาศโดยรวมบ้านผมมื้อนี้ อุ่นขึ้นมาแล้วครับบ่หนาวปานใดเด้อครับเด้อพอดีครับอากาศส่ำนี้ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศานี่แหละ หมายก็จะจะเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อ เป็นที่โล่งๆติดป่าเนี่ยจักหน่อยตีนทุ่งนา มองนี่มันโนนเพิ่นบ่เฮ็ดนาครับมองนี้ เพิ่นไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่นกสิลงคือบ่ลงนะครับ อุปสรรคก็คือนี้แหละนี่ <laughs> เห็นบ่ครับนี่เพิ่นใส่ตะข่าย ตะข่ายสองผืนโอ้ยติดนกมาให้เว้า เต็มอยู่นกเขาสวานกเขาใหญ่ก็ติดเทือนเพิ่นบ่มาเอา อ้าวบ่เว้าหลายครับเดี๋ยวเอานกลงกันได้ครับผมหาหม้องหลบกันเลยครับผม โอ้ยเหลวมาอาจารย์เอ้ยเมื่อกี้ ปื๊ดออกมาเลย นกกระโผนปั๊บเลยโบมีโตมาไกลอาจารย์เอ้ยมานี่ มากะฮู้ จับเบิ่งไปซูมเบิ่ง จับอยู่ต้นนี้เลย จับตัวนี้เลยครับ บินเข้ามานี่กกขามนี้ แล้วก็มาลงอยู่นี่นี่ มาลงอยู่แถวนี้บ่เข้าสู่นกครับ ตัวหนึ่งมากับผู้จับปลายกกนะ อยู่งาร้อนๆ บ่เข้ามาครับนกป่าบ่สู้ ว่าสิมาพอบ่มาไปมาโตมาแม่นเหลวโอ้ <laughs> จบข่าวเลยครับมื้อนี้ บ่ได้บ่เอาครับแบบนี้ บ่เสี่ยงครับ นกป่าอยู่ดอนนี่ครับ เลียกระโตดกระโตดอยู่นี่โอ้ยบ่ออกมา มาสู่แป๊บเดียวดอนพุดนกไข่ครับแถวนี้ มีหังอยู่ในอัน พักกกเขียวๆอันนี้ไปสักหน่อยครับ หังมันจะอยู่ในอยู่ในดินอยู่ในกกไอ้ กกฝรั่ง กกสาบเสืออะไรครับ ตะข่ายก็ติ่มมันยานตะข่ายเนี่ยบ่มันยังบ่ลงบินไปบินมายังบ่ลงครับ ตะข่ายมันก็ติดนกติดมีบ่จาน ซูมให้เบิ่ง นกเขาสวานกเขาใหญ่นก เอียงติดเต็มอยู่สองด่างตะข่ายก็ได้ บ่หมานครับมื้อนี้ โอ้ยมันจักแล้วจานเอ้ยมันเป็นหยังมันคือบ่เข้าน่ะ มีลูกครับนี่ สองตัว ตัวคู่อ่างลูกบักคู่อ่างก็ได้ประมาณ สามสี่ มื้อสามมื้อสี่มื้อ อายุมันนะครับ บ่ตีมันยังบ่เข้าบินไปบินมาหายแต่บ่เข้าครับ รู้สาเหตุแล้วครับผม นี่ไข่ <laughs> ได้รู้เลยนี่ คู่อ่างได้ครับได้สุดนี่นะ นกป่าป่าลอยครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปให้เบิ่งนะอาจารย์เด้อ พอมันบ่เข้าหั่นแหละครับนี่สาเหตุเด้อครับโอ้ นกบ่ห่าวบ่คึกกันแนวนี้แหละครับที่มันโตบ่ได้ช่วงนี้นะครับผม เอาอย่าไปยุ่งมันปล่อยมันอยู่ในนี่แหละครับ โอ้ยเสามันก็เหี่ยวอาจารย์เด้ ผมจักแล้วว่ามันเป็นหยังคือมันยังบ่เข้าครับนกบัดนี้ มันมีลูกครับบ่ต้องกวนมันละครับให้มันออกแม่แพร่ลูกซะก่อนให้มันใหญ่ซะก่อนจะมาต่อเอาครับ มื้อนี้ซื้อเหี่ยวตามระเบียบ บ่ตีมันหายหายคือบ่กาปานใด ที่แท้มันได้ลูก ลูกสองตัวลูกน้อยเพิ่น คือสิบ่กวนเพิ่นละครับ ให้เพิ่นอยู่นำลูกนำเต้าให้มันกินเหยื่อกินหยังเป็นซะก่อน ยังค่อยมาต่อเอาพ่อเอาแม่มันครับ ผมมาเช้ามื้อนี้กับผมกับบักมิตรเทกะ สิได้อำลาพาจากอาจารย์ ไว้ณที่นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่มาเจอกันใหม่ครับผม หาหมองใหม่ครับหมายนี้บ่เอาครับ นกฟักไข่ได้รู้ครับ